กิจกรรมเสริมประสบการณ์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสำหรับเด็กประถมวัยปูพื้นฐานเต็มระดับอนุบาล3 สำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆเ,เรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ระดับปถมวยัยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีปถมวยัยปูพื้นฐานสเตมระดับอนุบาล3นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาฝึกวัดความยาวของสิ่งของกัน เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการวัดความยาวของสิ่งของโดยการใช้หน่วยกลางในการวัดกันไปแล้วเมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งยังจำกันได้ใช่ไหมคะเด็กๆลองช่วยครูวัดความยาวของริบบิ้นเส้นนี้ด้วยหน่วยกลางที่ครูกำหนดให้แต่ละชนิดดูนะคะเริ่มจากหน่วยกลางที่เป็นยางลบ1นึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ด ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับยางลบเจก้อนค่ะต่อไปเราเปลี่ยนหน่วยกลางจากยางลบมาเป็นการไม่ขีดไฟดูบ้างนะคะเริ่มวัดกันเลยหนึ่งสองสามสี่ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับการไม่ขีดไฟสี่การค่ะเด็กๆเ,เห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้หน่วยกลางที่ต่างกัน ผลการวัดความยาวก็จะไม่ตรงกันค่ะดังนั้นเพื่อให้ผลการวัดตรงกันและสื่อความหมายเกี่ยวกับความยาวได้ตรงกันเราจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่เป็นมาตรฐานและใช้หน่วยความยาวที่เป็นมาตรฐานด้วยค่ะเราลองมาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดต่างๆกันนะคะเครื่องมือที่เราจะใช้วัดความยาวมีดังนี้ค่ะไม้บรรทัดสายวัดตัว ตลับเมตรไม้เมตรค่ะเครื่องมือที่เหมาะสมในการหาความยาวของปากกาด้ามน,นี้คือไม้บรรทัดค่ะเพราะปากกามีความยาวไม่มากไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่ดูเหมือนจะสะดวกและง่ายดายที่สุดค่ะโดยไม้บรรทัดจะมีช่องตัวเลขบอกความยาวเป็นช่องๆมีระยะห่างเท่าๆกัน1เซนติเมตรเริ่มจาก0นเซนติเมตรซึ่งไม้บรรทัดบางอัน อาจามีตัวเลขศูนย์กำกับแต่บางอันไม่มีนะคะซึ่งเซนติเมตรนี้เป็นหน่วยวัดความยาวมาตรฐานหน่วยหนึ่งใช้อักษรย่อว่าซมจุดค่ะเครื่องมือวัดที่มีหน่วยวัดความยาวมาตรฐานจะทำให้ผลการวัดเท่ากันไม่ว่าใครเป็นคนวัดค่ะการวัดความยาวได้วยไม้บรรทัดจะเริ่มจาก 1. วางไม้บรรทัดท่าไปตามขอบ หรือแนวนอนของสิ่งที่จะวัดโดยให้จุดเริ่มต้นของเครื่องวัดอยู่ที่ปลายสุดด้านหนึ่งของสิ่งที่จะวัดค่ะ 2. อ,อ่านความยาวโดยดูจากตัวเลขบนไมบ้บรรทัดที่อยู่ตรงกับปลายสุดของอีกด้านหนึ่งของสิ่งของค่ะเห็นไหมคะว่าตอนนี้เราได้ความยาวของปากกาด้านนี้แล้วนั่นคือ7จซนติเมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆลองเชื่อครูว่าสิ่งของต่อไปนี้ด้วยไม้บรรทัดหน่อยสิคะต่อไปมาดูกันที่แก้วน้ำใบนี้บ้างนะคะการหาความยาวของเส้นรอบวงของแก้วน้ำใบนี้เราต้องใช้ใสายวัดตัวค่ะเพราะสายวัดตัวเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสำหรับการวัดสิ่งของที่มีส่วนคงเพราะสายวัดตัวสามารถคงไปตามส่วนต่างๆได้ค่ะ ความยาวเส้นรอบวงของแก้วใบนี้คือ1 5ซนติเมตรค่ะมาถึงสิ่งของชิ้นใหญ่ๆอย่างโต๊ะตัวนี้บ้างนะคะถ้าเราจะใช้ไม้บรรทัดเล็กๆมาวัดความยาวของโต๊ะตัวนี้คงไม่เหมาะใช่ไหมคะดังนั้นเครื่องมือที่เป็นตัวช่วยสำหรับวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากๆคือไม้เมตรและตลับวัดค่ะไม้เมตรและตลับวัด จะมีหน่วยความยาวที่ใหญ่กว่าหน่วยเซนติเมตรคือหน่วยเมตรซึ่งหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับ1เมตรทำให้การวัดความยาวของสิ่งของที่มีขนาดใหญ่หรือมีขนาดยาวมากๆสามารถทำได้ง่ายขึ้นค่ะโดยเมตรใช้อักษรย่อมจุดค่ะความยาวของต๊ะตัวนี้คือ1เมตร10เซนติเมตรค่ะ สำหรับเชือกเส้นนี้เครื่องมือในการวัดความยาวที่เหมาะสมคือตลับเมตรค่ะเด็กๆเ,เห็นไหมคะว่าเชือกเส้นนี้มีความยาวมากทีเดียวนะคะตลับเมตรจึงเหมาะสำหรับวัดความยาวของเชือกเส้นนี้ค่ะเด็กๆคะเราลองนำเทปวัดมาวัดสนามฟุตบอลกันนะคะวิธีการวัดระยะทางด้วยเทปต้องมีคนถือเทปสองคนที่ต้นเทปและที่ปลายเทป เพื่อวัดระยะทางเป็นช่วงๆแบบนี้ค่ะสนามฟุตบอลมีความยาวเท่ากับ105เมตรและความกว้างเท่ากับ68เมตรค่ะเรามาลองวัดความสูงของโต๊ะโดยใช้ไม้เมตรกันค่ะขาโต๊ะนี้มีความสูง60เซนติเมตรค่ะเอแล้วขาเก้าอี้จะมีความสูงเท่าไหร่นะ ขาเก้าอี้มีความสูง40เซนติเมตรนี่คือการวัดความสูงค่ะซึ่งเป็นการวัดความยาวในแนวตั้งตรงข้ามกับการวัดความยาวที่เรารู้จักกันไปแล้วที่เป็นการวัดความยาวในแนวนอนค่ะเด็กๆช่วยครูวัดความสูงของคนอื่นๆหน่อยสิคะ ช่วงใช้เดียวตอนข้อไหนกันแน่เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆรู้จักเครื่องมือวัดความยาวและการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัดสายวัดไม้เมตรหรือตลับเมตรรวมถึงสามารถวัดความยาวในหน่วยเซนติเมตรและเมกันไปแล้ว อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะครั้งหน้ายังมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับการวัดความยาวรออยู่นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆทำกิจกรรมที่6ในหน้าที่7นะคะสังเกตการวัดความยาวของสิ่งของแล้วเขียนตัวเลขบอกความยาวค่ะ และก็วาดภาพสิ่งของที่ระบุให้มีความยาวตามที่กำหนดนะคะหลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาที่แอปพลิเคชัน BK Learning ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คะ่ะบ๊ายบายคะ่ะเด็กๆ